สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการสะพานสายรุ้งค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวน่ารู้เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัว โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน เพราะเราเชื่อว่าเด็กและเยาวชนคือกลไกสำคัญที่จะพาไปสู่สังคมอุดมสุขค่ะ ท่ามกลางสภาวะการแข่งขันเรื่องการเรียนสูง คุณพ่อคุณแม่รุ่นใหม่ควรจะหากิจกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่อให้ลูกได้ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์กับตัวเอง และหนึ่งในกิจกรรมที่สร้างสรรค์นั่นก็คือ การฝึกโยคะสำหรับเด็ก ซึ่งสามารถช่วยสร้างสมาธิและความสมดุลของร่างกายทำให้เด็กๆมีความจำที่ดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย และมีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกายและอารมณ์ และสำหรับช่วงคุยกับพี่ภพในวันนี้ เราจะมาพูดคุยกับครูตุ้ยภัทรพรนิยมไทย ครูสอนโยคะเด็ก ถึงการฝึกโยคะกับพัฒนาการที่ดีของเด็ก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ ผลการวิจัยพบว่าการเคลื่อนไหวของร่างกาย ส่งผลต่อการทำงานของสมอง เมื่อร่างกายเคลื่อนไหวสมองก็จะทำงานไปด้วย และเมื่อเด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสต่างๆ มากเท่าใด เซลล์ประสาทก็จะเจริญเติบโตมากขึ้นเท่านั้นสำหรับการฝึกโยคะทำให้คลื่นสมองต่ำและเกิดสมาธิ และประสิทธิภาพการเรียนรู้ของคนเราจะแปรเปลี่ยนไปตามคลื่นสมอง ยิ่งคลื่นสมองต่ำลงมากเท่าไหร่ การเรียนรู้จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น
วันนี้เราได้เจอครูตุ้ย คุณภัทรพรนิยมไทย ซึ่งก็เป็นครูของสถาบันโยคะวิชาการมาฝึกกับคนของมูลที่เด็กในรอบปีที่ผ่านมา แล้วก็เห็นความเชื่อมโยงในการพัฒนาการเด็ก กับการเรียนและในเรื่องอื่นๆ และเรื่องร่างกายและจิตใจด้วย วันนี้เราพบกับครูตุ้ยครับภัทรพรนิยมไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากที่เคยมาช่วยฝึก
ค่ะ ค่ะ
และวันนี้จะมาให้ความรู้ว่าโยคะ
ค่ะ
กับเด็กโดยเฉพาะเด็กอนุบาลเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันยังไง
ค่ะยินดีค่ะ ก็พูดถึง โยคะนะคะสำหรับเด็กเวลาที่เราฝึกโยคะเด็กกับฝึกโยคะผู้ใหญ่ก็คงจะไม่ต่างกันมากค่ะขึ้นอยู่กับว่าพัฒนาการของเขาแล้วก็อายุของเขาเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่จะเกิดผลที่เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ อย่างแรกก็คือทางด้านร่างกายค่ะ เพราะว่าเวลาที่ฝึกเนี่ยค่ะ อย่างที่ผู้ใหญ่หลายท่านฝึกก็อาจจะได้เห็นว่ามีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น มีความยืดหยุ่นของร่างกายมากขึ้น มีความสมดุล balance ซ้ายขวามากขึ้น อันนี้รวมไปถึงในเรื่องของสมดุลระหว่างกายกับใจด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาฝึกเนี่ยค่ะ เรามักจะเน้นให้เด็กๆเนี่ยได้จดจ่ออยู่กับอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายใช่ไหมคะ เวลาที่เรามีความจดจ่อ คลื่นสมองของเราก็จะต่ำแล้วมันก็จะสร้างความผ่อนคลาย ก็จะค่อยๆเพิ่มในเรื่องของสติ แล้วก็สมาธิขึ้นมาได้มากขึ้นค่ะ แล้วนอกจากนี้เวลาที่เราฝึกนอกเหนือไปจากอาสนะ ซึ่งผ่านการเคลื่อนไหวทางด้านกาย
อาสนะคืออะไร
ค่ะ อาสนะคือ การฝึกค่ะที่ผ่านการเคลื่อนไหวทางด้านร่างกาย ถ้าจริงๆแล้วอาสนะมาจากคำว่าอาสน์ค่ะ ก็แปลว่าที่นั่งท่านั่งใช่ไหมคะโยคีจะแบบนึกว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไง เพราะเป้าหมายจริงๆของโยคะ คือทำยังไงให้เรา หลุดไปจากเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งจะต้องสมัยนั้นเชื่อกันว่านั่งสมาธิจะช่วยได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ทำยังไงล่ะนั่งแล้วมันปวดเมื่อยโยคีก็เลยไปสังเกตว่าอ๋อในธรรมชาติเนี่ยพวกสัตว์ไม่เห็นต้องไปหาหมอเลย เขาดูแลร่างกายตัวเองได้ และธรรมชาติมีลักษณะยังไงบ้างค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวร่างกาย ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำให้เขาออกแบบมาเป็นท่าทาง ซึ่งเลียนแบบสัตว์ต่างๆ ซึ่งก็จะเน้นหลักของกระดูกสันหลังค่ะ คือเป็นการเคลื่อนไหวในอิริยาบถแบบก้มแอนบิดเอียงแล้วก็กลับบนลงล่างค่ะ ทีนี้ด้วยการฝึกแบบนี้เนี่ยนอกจากร่างกายจะได้แล้ว เวลาที่เราต่างกับการออกกำลังกายตรงที่ว่าเวลาฝึกเราใส่ใจลงไปด้วย ใส่ความรู้สึกลงไปด้วย มีความจดจ่อณขณะนั้นๆค่ะ สติก็จะตามมาเอง
คือครบทุกด้าน
ค่ะ ใช่
ในวิถีทางพุทธ
ใช่ ถ้าเป็นเด็กๆอาจจะฝึกแบบแยกส่วนอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ฝึกร่างกาย แล้วก็ฝึกลมหายใจค่ะ ซึ่งเวลาที่ เขาเริ่มสังเกตถึงลมหายใจเขาได้มากขึ้นเนี่ยค่ะ เขาก็จะกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวของเขาได้มากขึ้น ก็จะเท่าทันอารมณ์ได้มากขึ้นค่ะ หรืออย่างเราอาจจะสังเกตเห็นว่าเด็กๆเวลาตื่นเต้นหรือว่าโมโหก็จะหายใจถี่กระชั้นใช่ไหมคะ แล้วก็พอเราฝึกให้เขาแบบหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องยุบบ่อยๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะรู้วิธีการปรับแก้ในสถานการณ์นั้นๆ ดึงออกมาใช้ได้ค่ะ
ทีนี้ไปทำกับเด็กวันนี้เราจะเน้นเรื่องเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ฮะอยากจะเล่าในการเริ่มต้นที่คิดเอาโยคะมาทำกับเด็กโดยเริ่มต้นที่ลูกของตัวเองก่อนใช่ไหม
อืมค่ะ ตรงนี้ก็มีส่วนค่ะ คือตัวเองตั้งแต่มีลูกเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของเด็กเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยไปคุยกับคุณครูที่โรงเรียนอนุบาล แล้วเขาทราบว่าตุ้ยสอนโยคะได้ เขาก็บอกว่าเออพี่ก็มีลูกแล้วก็สนใจจะเอาลูกเข้าที่โรงเรียนนี้ด้วยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าไหนลองจัดปรับดูหน่อยได้ไหม ปกติก็สอนผู้ใหญ่ค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยสนใจแล้วก็ลองเริ่มมาลงกับเด็กดูบ้างค่ะ
พอเริ่มกับเด็กที่ไม่เคยทำโยคะโดยเฉพาะเด็กอนุบาล
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ระหว่างกี่ขวบ3 ขวบ
ถ้า3 ขวบก็พอทำได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้แบบเขาทำได้มากขึ้นเล่นอะไรได้มากขึ้นน่าจะสัก4 ขวบขึ้นไป
4 ขวบขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราเริ่มต้นด้วยท่าไหนก่อน
ส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มด้วยการ warm up ค่ะเหมือนผู้ใหญ่เรา warm up เป็นปกติตามข้อใช่ค่ะ
เตรียม ตัว
ใช่อบอุ่นร่างกายใช่ค่ะอบอุ่นร่างกายค่ะ
ร่างกายก็ บีบไหนหมุนยังไง ว่า
หมุนข้อมือธรรมดาค่ะหมุนข้อมือขยับขาขยับข้อเท้า
ฮะ ฮะ
ค่ะข้อศอกค่ะทำให้
อ่า ครับ
ข้อต่อแต่ละส่วนผ่อนคลายค่ะจากนั้นก็ไปสู่ที่ท่าอาสนะแต่ตรงนี้เราต้องดูด้วยเหมือนกันว่า ในระหว่างนั้นหรือก่อนที่เขาจะมาอยู่กับเราอะค่ะเขาทำอะไรมาก่อนถ้าเขาแบบว่าทำกิจกรรมหนักๆเหนื่อยๆมาเราอาจจะให้เขาพักเยอะหน่อยหรือถ้าเกิดว่าเขากำลังแบบวิ่งวิ่ง แบบว่าตื่นตัวมาเลยเราอาจจะต้องให้เขาแบบว่ากลับมาสู่ความสงบนิดนึงค่ะ
ปกติเด็กนี่อยู่นิ่งอยู่นิ่งไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ก็ซึ่งมีหลายแบบ ค่ะ เอ่อ
มาเล่นโยคะแล้วอยู่นิ่งได้ยังไง
ทำ ค่ะ นิ่งไม่ถึงกับนิ่งขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยๆเราจะต้องดึงให้เขากลับมาสู่กับความรู้สึกตัวได้ค่ะคงไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ที่แบบว่าค้างไปนานอย่างนี้ค่ะแต่ว่าดึงเขากลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวณปัจจุบันของเขาก่อนเป็นต้นว่า
ครับครับ
หลอกล่อให้เขาหายใจอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับลมหายใจของเขาสักพักหนึ่งซึ่งถ้าเขาทำจริงๆเนี่ยมันจะเหนื่อยนะคะแล้วเขาก็จะใช่ค่ะ
เหรอ ลมหายใจนี่เหนื่อยเหรอไหนครูทำให้ดูสักนิดนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ยกตัวอย่างจะให้เขาหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องแฟบใช่ไหมคะจริงๆอันนี้เป็นเทคนิคของผู้ใหญ่ผ่านทางจมูกแต่มันจะยากถ้ากับเด็กตุ้ยก็ให้ใช้หายใจทางปากแต่ถ้าเกิน8ขวบลงไปแล้วทำได้อย่างเช่นบอกเขาว่าตอนนี้หนูกี่ขวบแล้วสมมติหนู5ขวบแล้วเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเป่าเค้กวันเกิดกันนะคะมันคือเทคนิคกบาลปาติค่ะก็ให้เขาหายใจเข้าท้องพองหายใจออกเป่าลมอย่างเร็วและแรงกระตุกช่องท้องค่ะ
อ่า อืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นจำนวนรอบเพิ่มขึ้นไป
เออ คือให้เด็กรู้สึกเป็นการเล่นด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะวิธีการคือให้เขาสนุกก่อนแล้วก็ค่อยๆดึงกลับมาสู่กับความรู้สึกตัว
อ่าฮะ ครับ อืม
ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็ถึงจะผ่อนคลายค่ะประมาณนั้น
ตอนที่กลับมาให้
ค่ะ
ความรู้สึก
ค่ะ
ตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ครูทำไงกับเด็ก
ก็มีหลายแบบค่ะ อย่างเช่นเมื่อสักครู่ก็เป็นวิธีการหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่า
ด้วยการผ่านลมหายใจหรืออาจจะเป็นวิธีการที่สังเกตตัวเองผ่านเสียงอันนี้ก็เป็นเทคนิคหายใจเหมือนกันค่ะถ้าของผู้ใหญ่เรียกว่าบรามารีอันนี้ถ้าเป็นเด็กเราก็อาจจะแบบว่าฝึก
อืม อืม อ่าฮะ
เนื่องจากถ้าเป็นเด็กต้องเชิงเล่นเล่นนิดนึงท่าทางก็จะสนุก
ไหนๆลองฝึกหายใจแบบพึ่งให้ดูหน่อยสิ
อย่างเช่น เราก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณครูเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ห่างกันเยอะๆแบบนี้เสียงดังมากเลยนะถ้าเกิดแบบนี้ล่ะแบบนี้ล่ะแบบนี้ไม่มีเสียงเลยนะแล้วก็
อืม หึงหึงแบบพึ่งเสียงหึงหึงแบบพึ่ง
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่หึงๆแบบพึ่ง ค่ะแต่สิ่งที่จะได้คือหนึ่งเขาฝึกเรื่องการหายใจอันที่สองเราจะถามเขาว่าแล้วเขารู้สึกอะไรยังไงตรงไหนค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าความรู้สึกเด็กเขากลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะเขาจะรู้สึกได้ตั้งแต่สั่นจักจี้ที่ปากลึกมาอีกอยู่ที่คอลึกมาอีกอยู่ที่หัวใจต่อไปก็เข้าสู่อาสนะค่ะอาสนะซึ่งก็ทำได้หลากหลายค่ะผ่านเพลงผ่านเกมผ่านนิทานค่ะหรือว่าอาจจะผ่านให้เขาหลังจากที่เขาแบบว่าสนุกกันพอสมควรแล้วอาจจะให้เขาแต่งนิทานเองเลยก็ได้เป็นความคิดสร้างสรรค์จินตนาการแต่นั่นคือ เขารู้จักท่าอาสนะมาจากเราแล้วแหละค่ะ
ถ้าอาสนะย้ำก็คือท่า
แล้วก็ทำได้ ค่ะ
นั่ง
ค่ะนั่งนอนหงายนอนคว่ำยืน กลับบนลงล่างคือเอาเท้าขึ้นเอาตัวลงอะไรแบบนี้
เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ หลังจากนั้น
หลังจากอาสนะเสร็จแล้วเราก็มีมาผ่อนคลายค่ะผ่อนคลายอย่างลึกแต่ก็คงจะไม่ได้ดันมากเท่าผู้ใหญ่แต่ก็จะมีเทคนิควิธีค่ะบางทีให้เขานอนผ่อนคลายเขาก็อาจจะยุกยิกเราอาจจะให้เขาจินตนาการไปก็ได้ค่ะสิ่งที่ใช้บ่อยๆแล้วเด็กอินมากเลยคือเป็นตัวอย่างอย่างเช่น
เด็กๆรู้สึกมาก
ใช่เด็กรู้สึกมากค่ะอย่างเช่นให้เขาจินตนาการว่าถ้าเขาแบบถือไอศครีมแท่งหนึ่งที่เขาแบบชอบทานมากเลยและไอศครีมแท่งนั้นละลายให้หนูทำตัวเป็นเหมือนไอศครีมละลายไอศครีมละลายนึกภาพสิมันเป็นยังไงมันต้องละลายติดพื้นเลยใช่ไหมค่ะตัวเด็กก็จะค่อยๆอ่อนลงไปคลายแบบนั้นเลยค่ะ
ครับก็คือ ได้ข่าวว่าคนที่ฝึกโยคะเนี่ย
ค่ะ
เวลาเกิดอุบัติเหตุเช่นเดินไปสะดุดอะไรเนี่ยจะทรงตัวได้ดีกว่าคนที่ไม่ฝึกโยคะจริงไหม
ค่ะ ก็ มีพ่อแม่เด็กหลายคนบอกมาอย่างนั้นเหมือนกัน
เหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะหรือแม้กระทั่งกับอย่างอวัยวะภายในก็มีพ่อแม่บางคนบอกมาเหมือนกันค่ะว่าโอ๊ยหลังจากไม่ได้ฝึกกับครูตุ้ยลูกเขากลับไปท้องผูกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมจึงต้องผูก
ค่ะ ก็ปกติโยคะเนี่ยนอกจากจะได้กับ ร่างกายภายนอกส่วนใหญ่เราเน้นเรื่องอวัยวะภายในค่ะเพราะสังเกตเวลาท่าที่เราก้มใช่ไหมคะถ้าเราก้มอย่างที่สุดแล้วเนี่ยหน้าท้องกับ ท่อนขาแนบกันก็คือการกดนวดหรือเราจะเป็นการยืดแล้วก็ยืดเขาออกมาจริงๆเป็นการบิด
อืม
สิ่งใดที่เกิดขึ้นกับกระดูกสันหลังด้านหน้ามันก็เกิดขึ้นกับช่องอกแล้วก็ช่องท้องเหมือนกัน
อืม
ค่ะมันก็จะช่วยอวัยวะ
ก็เป็นผลเกี่ยวกับเรื่องการขับถ่าย
ใช่ค่ะ
ท้องไม่ผูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ชัดเจน
ใช่ค่ะระบบขับถ่ายระบบหัวใจระบบการไหลเวียนของเลือดค่ะ
ที่จริงแล้วโยคะเนี่ยควรจะ ให้เด็กฝึกทุกวันไหม
ก็ดีมากเลยค่ะค่ะฝึกทุกวันได้นี่ดีมากเลยค่ะแต่ถ้าไม่ได้จริงก็สัปดาห์ละ3ครั้งเป็นอย่างน้อยซึ่งจริงๆสำหรับเด็กฐานกายค่อนข้างสำคัญนะคะค่ะถ้าเกิดว่าเขาฐานกายไม่แข็งแรงหรือไม่สมดุลพอเขารู้สึกว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้อารมณ์เขาก็ไม่ค่อยเปิดพออารมณ์เขาไม่ค่อยเปิดการเรียนรู้การรับอะไรของเขาก็ยากค่ะ
ก็เรียกว่ามีผลต่อการเรียนรู้ชัดเจน
ใช่ใช่ค่ะ
มีผลต่อสมาธิ
ค่ะ
มีผลต่อเรื่องอารมณ์และจิตใจ
ค่ะใช่ค่ะ
และที่สำคัญก็คือมีผลต่อร่างกาย
ค่ะ
มีเด็กที่มีร่างกายคล้ายๆว่าผิดปกติ
ค่ะ
แล้วมาเรียนโยคะแล้วก็ทำให้ความผิดปกตินั้นค่อยๆหายไปมีไหม
อืมมีบ้างเหมือนกันค่ะคือต้องดูว่าความผิดปกตินั้นนี่มันเป็นแบบว่าเป็นพันธุกรรมมาเลยหรือเปล่าค่ะหรือว่าเรายังพอที่จะช่วยได้อย่างเช่นเด็กบางคนที่ มาวันแรกเราสังเกตว่าเอ๊ะเขายังทำไม่ได้ไม่ค่อยดีนักแต่ยังดูไม่ออกว่าเป็นอะไรพอไปคุยเรื่องสมดุลนะคะซ้ายขวาหรือเรื่องกำลังของขาแบบนี้ค่ะคือเขาก็จะ บางอย่างจะยากสำหรับเขาค่ะพอไปคุยกับพ่อแม่แล้วมาสังเกตจริงๆเราพบว่าอ๋อจริงๆคือเขา ขาไม่เท่ากันจากการดึงรั้งของช่วงสะโพกแบบนี้ค่ะค่ะแล้วก็พอรู้แบบนั้นเราก็จะสามารถที่จะแบบช่วยเขาได้บ้างจัดปรับให้เขา สามารถเพิ่มกำลังตรงนี้แล้วก็สร้างความสมดุลของร่างกาย
ที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเราอยากบอกกับท่านผู้ชมยังไง
ค่ะ ก็ อยากจะเรียนว่าลองมาฝึกโยคะกันเถอะค่ะ <laughs> นะคะก็
<laughs> นี่ง่ายๆนะพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ค่ะต้องลองค่ะของอย่างนี้ไม่ลองไม่รู้แต่ว่า ถ้าลองแล้วก็ต้องลองอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งด้วยนะคะถึงจะเห็นผลก็เหมือนกับทุกๆเรื่องอะค่ะค่ะต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็ข้อสำคัญคือ ถ้าเวลาฝึกเนี่ยอยากจะชวนว่าตัดทุกอย่างออกไปข้างนอกก่อนกลับมาอยู่กับตัวเรากับความรู้สึกของเราก่อนค่ะถึงตรงนั้นเนี่ยค่ะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจก็จะมาด้วยกันค่ะเราก็จะเป็นเรียกว่ามีชีวิตที่มีชีวิตจริงๆ <laughs> ค่ะ
เรียกว่าไม่มีอะไรสายไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่โชคดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่โยคะเข้ามาเผยแพร่ในเมืองไทย
ค่ะ
เร็วมากนะฮะผมดูในไม่กี่ปีมานี้นะฮะไปเร็วมากและตอนนี้กำลังเข้าไปอยู่สู่เด็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของเราก็มีเด็กเล็กที่แรกเกิด
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะไปสู่เด็กแรกเกิดด้วยซึ่งก็ต้องปรับ
อืม ค่ะ ใช
การ
่
ใช้โยคะกับแต่ละวัยที่แตกต่างกันไปแต่ว่าสำคัญแน่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
และคำที่ครูพูดสุดท้ายคือทำให้ชีวิต
ค่ะ มันเป็นชีวิตจริงๆใช่ค่ะ
เป็นชีวิต <laughs> เป็นความหมายทางปรัชญา
ค่ะ ค่ะ
ทางมูลนิธิเด็กได้มีนโยบายในการนำโยคะมาฝึกกับเด็กๆโรงเรียนอนุบาลบ้านสารรัก โดยคุณครูที่ผ่านการอบรมจากสถาบันโยคะวิชาการ ส่วนพัฒนาการของเด็กๆจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ
ตอนเริ่มต้นเลยนะคะก็ มีได้รับกิจกรรมจากคุณครูโยคะข้างนอกนะคะได้มาชวนทำกิจกรรมกับน้องๆแล้วก็คุณครูใหม่ก็ได้เห็นแล้วก็หลังจากนั้นคุณครูที่สอนกิจกรรมโยคะให้น้องๆก็ฝากกิจกรรมนี้ให้ครูใหม่สานต่อให้ฝึกต่อกับน้องๆต่อและหลังจากนั้นในทางมูลนิธิเด็กเองก็ได้มีนโยบายที่จะให้ผู้ใหญ่ในบุคคลที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเด็ก ทั่วๆไปในของมูลนิธิเด็กเองเนี่ยได้ฝึกโยคะด้วยผลที่ได้ ฝึกเด็กในการเรียนรู้เรื่องโยคะนะคะก็ปีนี้ค่อนข้างเห็นชัดเจนนะคะ อย่างเช่นมีน้องหลายๆคนเนี่ยจะพูดจาไม่ชัดในการฝึกโยคะเนี่ยมันจะมีท่าทางของการฟังเสียงตัวเองด้วยเด็กจะรับรู้ถึงเสียง จับน้ำหนักของเสียงได้มันก็จะช่วยส่งเสริมในการอ่านออกเสียงของเด็กส่งผลให้เด็กๆเนี่ยสามารถอ่านหนังสือได้อย่างรวดเร็วขึ้นเมื่อเด็กอ่านได้ตัวสะกดได้ถูกต้องจากทีละคำสองคำสามคำก็จะเพิ่มเป็นประโยคมากขึ้นจากเป็นประโยคก็จะกลายเป็นหนึ่งหน้าจากหนึ่งหน้าก็จะกลายเป็นหนึ่งเล่มเนี่ยค่ะทำให้เด็กภูมิใจในตัวเองอันนี้สังเกตได้ว่าเห็นผลได้ชัดเจนจากการที่น้องๆได้ฝึกโยคะบ่อยๆก็มีส่วนช่วยในเรื่องนี้ได้ ก็รู้สึกว่าก็สิ่งที่ได้ทำมาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ เรื่องหนึ่งสำหรับตัวน้องๆด้วยค่ะ เช้าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
ท้องฟ้าแจ่มใส
แม่ใหม่อากาศสดชื่น เย็นสบาย อากาศสดชื่น เย็นสบาย แม่ใหม่และเด็กๆได้มาเจอกัน
ส วัสดีค่ะแม่ไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกๆที่น่ารักทุกๆคน เช้าวันนี้แม่ไหมเดินทางมา แม่ไหมพบเจอกับดอกไม้ สวยงามมากเลย แม่ไหมจึงไปดมดอกไม้ดอกนั้น มีชื่อว่า ดอกมะลิ หอมชื่นใจ และ แม่ไหมก็หันไปมอง มีสัตว์น้อยตัวหนึ่งกำลังบิน บินอย่างสนุกสนานเลย ตวมตวมเตียมเตียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา
บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลย
เป็นผีเสื้อตัวใหญ่
บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลย